เรียนแล้วไม่จำให้ทำแบบนี้ คุณเป็นไหมเรียนมาเยอะแยะมากมาย แต่จำไม่ได้ต้องทบทวนหลายรอบหลายรอบหลายรอบ หรือต้องอ่านหลายเรื่อง แต่คุณก็ยังจำไม่ได้ พอออกมาอยู่หน้ากล้อง เงียบเกิด airtime หรือรู้สึก blank ไปชั่วคราวลองต้องทำแบบนี้ค่ะ ให้คุณเริ่มทำจากสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบเป็นอันดับแรก เพราะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรักที่คุณชอบ คุณจะมีความสุขในการทำเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขในการทำแสดงว่าคุณทำได้นาน และคุณก็มี passion และคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากทำเมื่อคุณอยากทำคุณก็จะไม่ลืม แล้วก็ในสิ่งที่คุณเรียนมา มันจะเริ่มซึมเข้าไปในสมองคุณทำแบบนี้บ่อยๆค่ะ ร่างกายคุณจะจำได้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณรัก เขาจะจำสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณมีทำและมีความสุขเท่านั้นค่ะ
My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way.